สวัสดีครับพบกับเซลล์ร้อยล้านนะครับพอดีผมไปศึกษาเรื่องเกี่ยวกับการโน้มน้าวใจนะซึ่งก็ไปหาจากหลายๆแหล่งนะครับแล้วก็ลองไปใช้เองเนี่ยพยายามที่จะคัดมาให้คุณผู้ฟังแล้วก็ท่านนักขายนะครับเอาไปใช้ให้มันง่ายที่สุดแล้วก็มันต้องมีหลักการที่จับต้องได้ที่สำคัญคือมันควรจะไม่ขึ้นอยู่กับพรสวรรค์แต่ละคนนะครับการโน้มน้าวคืออะไรนะครับสำหรับผมคือการพูดให้คนเนี่ยเชื่อนะครับแล้วก็ทำอะไรบางอย่างเนี่ย โดยที่เราเจตนานะครับทั้งดีและไม่ดี แต่เราจะเอาเฉพาะเรื่องดีๆนั่นก็คือการทำธุรกิจการซื้อขายนะครับหรือแม้กระทั่งใช้ลูกใช้หลานใช้เพื่อนเนี่ยไปซื้อของซื้อข้าวซื้อกาแฟนึกออกไหมหรือถ้าอาจารย์เนี่ยใช้เราไปตักน้ำไปเสิร์ฟอาหารอะไรอย่างเงี้ยคือแปลกไหมทำไมเราถึงทำโดยไม่รู้ตัวเลยนะครับแล้วก็เชื่อมั่นตามคำสั่งนั้นนะครับหรือว่าพ่อแม่เราเนี่ยใช้เราทำอะไรนะครับทำไมเราถึงเชื่อท่านนะครับหลักการแบบนี้มันคือการโน้มน้าวแทบทั้งสิ้นนะครับคนที่มีทักษะการโน้มน้าวดีเนี่ยจะประสบความสำเร็จไม่ใช่แค่เรื่องขายนะจะเป็นเรื่องหน้าที่การงานเรื่องของการทำงานร่วมกับผู้อื่นนะครับการใช้ชีวิตด้วยนะครับ คนรอบข้างหรือว่าแม้กระทั่งคนที่มีความขัดแย้งเนี่ยคุณสามารถที่จะใช้เรื่องการโน้มน้าวเนี่ยเคลียร์ข้อขัดแย้งนะครับให้มันนุ่มนวลให้มันเป็นไปในทิศทางที่ดีเห็นไหม แสดงว่าการโน้มน้าวเนี่ยคือ skill soft skill นะครับเป็นทักษะชีวิตที่นักขายหรือว่าผู้ที่สนใจทุกคนเลยด้วยซ้ำนะคนทำงานเนี่ยควรจะมีเนาะมาดูครับว่าหลักการของการโน้มน้าวนะที่มันเป็นวิทยาศาสตร์นะครับเป็นเชิงจิตวิทยาหมายความว่ามันมีการวิจัยมาแล้วครับว่ามัน work แล้วก็เป็นพฤติกรรมของมนุษย์นะครับในเชิงจิตวิทยาทั้งหมดนะอันแรกก็คือ การแลกเปลี่ยนซึ่งกันและกันนะครับโน้มน้าวด้วยการแลกเปลี่ยนนะครับตัวของศัพท์เนี่ยมันจะชื่อว่า reciprocity นะครับถ้าเป็นภาษาชาวบ้านก็คือ ถ้าเราให้ใครไปสักอย่างหนึ่งก่อนเนี่ยคนเรานะครับส่วนใหญ่จะมีแนวโน้มตอบแทนเรา แสดงว่าเรา give ก่อนแล้วค่อย take นั่นเองนะครับหลักการตรงนี้เนี่ยลองดูจากมุมการขายนะเอาแบบชัดเจนสุดๆเลยเช่นการให้ทดลองใช้ฟรีอย่างเงี้ยการให้ demo การให้สาธิตการให้ลูกค้าได้มีส่วนร่วมในการลองด้วยตัวเองนะครับหรือเอาไปให้ใช้ฟรีไปก่อนนะครับคุณสังเกตไหม ถ้าเกิดแค่เป็นเรื่องแบบเนี้ย ตัวของผู้ซื้อเนี่ยจะรู้สึกว่า ถ้าเอาแบบไปเชิญชิมฟรีเนี่ยเห็นภาพเลยนะ จะรู้สึกติดหนี้บุญคุณเซลล์ แล้วก็ผมเชื่อว่าท่านผู้ฟังหลายคนเนี่ย มีความเกรงใจเพิ่มขึ้นสังเกตป่ะเช่นคุณไปกินไส้กรอกฟรีเนี่ยคุณจะมีบางกลุ่มแน่ครับที่แบบกินแล้วอ่ะก็ต้องซื้อนึกออกไหมเพราะไอ้จุดเกรงใจตรงเนี้ยอันเนี้ยมันคือเรื่องของการให้ก่อนแล้วก็ถึงจะรับทีหลังนะครับดังนั้นถ้าเอาในเรื่องการซื้อขายเนี่ยมันเริ่มตั้งแต่การนำเสนอเลยนะครับให้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์อย่างเงี้ยหรือเราให้คำปรึกษาฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายไปดูหน้างานให้ฟรี ปรึกษาฟรีซ่อมฟรีดาวดูฟรีก่อนตัดสินใจซื้ออะไรแบบเนี้ยนะครับหรือว่าการทดสอบทดลองอะไรที่เป็นสินค้าตัวอย่างนะครับได้ใจลูกค้าทุกคนนะซึ่งเมื่อเราเนี่ยให้เขา test ให้เขาลองอะไรเสร็จแล้วเนี่ย สอบถาม feedback สักนิดนึงว่ารู้สึกยังไงนะครับถ้าเกิดว่าเขารู้สึกดีรู้สึกโอเครู้สึกชอบเนี่ยคุณจะสามารถเปิดการขายได้อย่างเต็มรูปแบบครับนั่นก็คือการคุยเรื่องราคานะครับสามารถคุยได้เลยเพราะว่าลูกค้าเนี่ยเขารับของของเราไปใช้ก่อนแล้วไงล่ะครับเนาะอันนี้มันก็คือการโน้มน้าวอย่างแรกเลยอย่างจะใช้เพื่อนไปซื้อกาแฟเนี่ยไปใช้แล้วเขาไม่ได้อะไรเนี่ยเขาไม่ไปหรอกแต่ถ้าเราบอกเขาคำเดียวครับว่าเดี๋ยวกูเลี้ยงมึงไงไอ้เพื่อนรักเดี๋ยวกูเลี้ยงมึงเลยอยากสั่งอะไรมึงสั่งเลยแต่มึงซื้อให้กูด้วยนะรับรองว่าเพื่อนคุณเนี่ยจะซื้อให้คุณแน่นอนครับอันนี้คือการแบบให้ก่อนแล้วค่อยรับนะครับ reciprocity หลักการที่2ครับก็คือคนเรามักจะเชื่อคนที่เชี่ยวชาญจริงๆหรือเก่งจริงนะหรือเป็นของจริงนะ ก็น่าเชื่อถือนั่นเองครับ ภาษาศัพท์เขาเรียก authority เนาะ auto authen authorize อย่างเงี้ย authentic เนี่ยแปลว่าตัวตนนะครับคือถ้าคุณเนี่ยหรือใครก็ตามเนี่ยเก่งจริงๆนะครับมีวุฒิมี cert มีเรื่องของวัยวุฒิคุณวุฒิอะไรพร้อมอย่างเงี้ยมีความเชี่ยวชาญจริงนะครับสามารถทำโชว์แล้วก็ลูกค้าเห็นภาพจริงหรือตีกอล์ฟอย่างเงี้ยคุณจะให้เพื่อนมาสอนกอล์ฟคุณเนี่ยถ้ามันตีแค่ทีเดียวเนี่ยดูวงดูสกอร์ก็รู้แล้วมันเก่งเนี่ยเก่งจริงเราก็ยอมรับด้วยอัตโนมัติถูกไหมครับคนเรายอมรับคนที่เก่งกว่าอยู่แล้วนะครับแต่ต้องเก่งกว่าตัวเองเนี่ยประมาณนึงเลยนะ ยิ่งถ้าเก่งแบบโคตรๆเนี่ยมีแนวโน้มว่าจะเชื่อเหมือนเราเนี่ยคนรวยพูดอะไรทำคลิปทำคอนเทนต์อะไรมาผู้เชี่ยวชาญด็อกเตอร์เนี่ยเชื่อหมดเลยนะครับเพราะว่าเขาเก่งจริงเห็นไหมดังนั้นถ้าเกิดเราจะใช้กับการขายเนี่ยคุณก็จะต้องโชว์ความเชี่ยวชาญขึ้นมาครับ เรื่องของ skill นะครับเรื่องของทักษะเรื่องของการทดสอบการสาธิตเนี่ยคุณจะต้องทำให้ลูกค้าเห็นเลยว่าคุณแก้ปัญหาได้จริงๆอย่างเงี้ยดังนั้นตัวเซลล์จะต้องให้ความสำคัญมากเกี่ยวกับ Product Training นะครับจริงๆมากกว่าเทคนิคการขายโดยเฉพาะการขายอะไรที่มันซับซ้อนหรือเป็น solution ระดับสูงนะยิ่งเซลล์เนี่ยเชี่ยวชาญมากๆจริงๆเนี่ยจะได้รับการยอมรับจากลูกค้าโดยอัตโนมัติถูกไหมครับเรื่องของข้อมูลรองรับเนี่ยตัวเซลล์ไม่จำเป็นว่าโอ้โหต้องคิดเองนะอาจจะมีข้อมูลประกอบข้อมูลจากการวิจัยข้อมูลตัวเลขจริงข้อมูลการทดสอบจริงนะครับใบรับรองประสบการณ์ที่ผ่านมาหรือว่าผลงานของลูกค้าที่ผ่านมาเนี่ยเซลล์สามารถเอามาโชว์ให้กับลูกค้าเห็นได้ทั้งหมดเลยนะครับมันจะสร้างความน่าเชื่อถืออย่างมหาศาลถูกไหมเพราะฉะนั้นเนี่ย authentic authority เนี่ยคือการโน้มน้าวที่มาจากตัวตนของเราจริงๆนะครับนักขายเนี่ยสามารถที่จะพัฒนาความสามารถความเชี่ยวชาญในเรื่องของสิ่งที่ตัวเองขายเนี่ยได้ทุกวันครับเพื่อให้ลูกค้าเนี่ยเชื่อถือมากขึ้นเห็นไหมอันนี้จับต้องได้เลยนะว่าถ้าน่าเชื่อถือเนี่ยยังไงลูกค้าก็น่าจะเชื่อเราครับมากขึ้นเรื่อยๆเลยนะครับต่อมาครับก็คือคนเราเนี่ยมันจะมีหลักการหนึ่งนะครับหลักการที่3นะครับคือ ความผูกพันนะครับ หรือว่าความสอดคล้องนะ ภาษาอังกฤษเขาเรียก commitment and consistency นะครับ หมายความว่า เมื่อคนเราเนี่ยเขาให้คำมั่นอะไรเรามาเนี่ยเช่นลูกค้าบอกว่าเดี๋ยวจะโทรกลับอย่างเงี้ย หรือว่าลูกค้าบอกให้เราเนี่ยติดต่อกลับช่วงนี้ช่วงนี้อย่างเงี้ยครับ คือเขาพูดมาเป็นวาจานะ แต่เราเนี่ยก็จดจำไว้ใช่ไหมวันที่เราโทรไปหาเขาเนี่ย แล้วเราบอกว่าเราจดไว้ว่าลูกค้าบอกให้โทรมาวันนี้ครับ ลูกค้าเนี่ยจะมีแนวโน้มว่า โน้มน้าวมาทางเราครับ ลูกค้าก็จะแบบ ต้องทำตามสัญญาที่เขาพูดนะ อันนี้คือตัวอย่างแรกนะครับ ต่อมาครับก็คือเรื่องของการสะสมความเห็นด้วยนะครับ ก็คือความสอดคล้องอย่างเงี้ย อย่างเช่นว่าเราเนี่ยไปขายโซลาร์เซลล์ใช่ไหมเราเปิดด้วยคำถามก่อนเพื่อสะสมความเห็นด้วย เราถามว่า ลูกค้าเห็นด้วยไหมว่าถ้าเกิดว่าค่าไฟทุกวันนี้มันแพงขึ้น แล้วก็โรงงานมีการใช้ไฟอย่างมหาศาลเนี่ยจะเป็นต้นทุนที่สิ้นเปลืองมาก เรานำไปว่าเห็นด้วยไหมครับ อย่างเงี้ยลูกค้าเห็นด้วยไหมครับ คือค่าไฟใช่ไหมคงไม่มีลูกค้าที่ไหนบอกว่าไม่เปลืองไม่เป็นไรโอ้โหมีเงินจ่ายทุกคนร้อยทั้งร้อยต่อให้รวยแค่ไหนก็ต้องบอกว่ามันสิ้นเปลืองอย่างเงี้ยหรือเราถามเพิ่มเติมว่าแล้วลูกค้าเห็นด้วยไหมว่าถ้ามีวิธีหรือมีเทคโนโลยีที่มาลดเรื่องของต้นทุนค่าไฟได้เนี่ยก็จะทำให้ค่าใช้จ่ายตรงนี้มันลดลงเห็นด้วยไหมครับเนี่ยคือมันจะค่อยๆสะสมความเห็นด้วยไปเรื่อยๆนะครับอันนี้มันจะทำให้ลูกค้าเนี่ยถูกโน้มน้าวเนี่ยอันนี้เจ๋งนะเป็นเทคนิคที่3ที่แบบคุณเหมือนถามชี้นำไปว่าเห็นด้วยไหมอย่างเงี้ยเพื่อให้เขารับปากว่าเห็นด้วยนะครับเขารับปากปุ๊บเนี่ยเขาตอบมาว่าเห็นด้วยเมื่อไหร่เราก็สะสมไว้อย่างเงี้ยเห็นด้วยไหมครับว่าถ้าเกิดว่าเป็นระบบโซลาร์เซลล์เนี่ยแล้วก็อายุการใช้งานยาวนานลูกค้าน่าจะลดต้นทุนค่าไฟแล้วก็คืนทุนค่าติดตั้งเนี่ยภายใน 3-5 ปีจากการคำนวณนี้ เห็นด้วยไหมครับเนี่ยเราก็ย้ำต่อเห็นด้วยไหมครับนะมันจะทำให้ลูกค้าเนี่ย ก็ต้องตอบว่าเห็นด้วยสิใช่ไหมยิ่งสะสมเข้ามานู่นนี่นั่นเนี่ยมันก็จะทำให้เราเนี่ยชักจูงลูกค้าได้ง่ายขึ้นนะครับอันนี้เขาเรียกว่าสะสมความเห็นด้วยแล้วก็บวกกับคำมั่นสัญญาอีกนิดนึงอย่างเช่นว่าลูกค้าครับถ้าเกิด เป็นช่วงวีคหน้าเนี่ย ลูกค้าพอจะสะดวกให้ผมเนี่ยเข้ามาดูหน้างานเพื่อดูเรื่องของสเปคหรือราคาไหมครับถ้าลูกค้าตอบว่าได้อย่างเงี้ยแสดงว่าวันนั้นเนี่ยเราสามารถที่จะเข้ามาหน้างานได้เลยอย่างเงี้ยแล้วก็สามารถที่จะออกราคาได้แล้วก็สะสมความเห็นด้วยไปเรื่อยๆนะครับอันนี้ก็จะเป็นเทคนิคการโน้มน้าวที่ทำให้ลูกค้าเนี่ยคล้อยตามเราจากการเห็นด้วยที่เขาตอบมาเองนี่แหละเพียงแต่คำถามเราชี้นำมาแล้วนะครับอย่างที่4ครับเขาเรียกหลักการความชื่นชอบนะครับ liking อันนี้ง่ายครับก็คือว่า คนเราส่วนใหญ่จะซื้อตามคนที่ตัวเองชอบหรือนับถือนั่นเองนะครับอันนี้ก็จะต้องแบบใช้เป็นเทคนิคการขายอย่างเช่นว่า เอาตัวเราก่อนนะอันนี้เริ่มจากตัวเราก่อน ตัวเราเนี่ยทำให้ลูกค้าชื่นชอบหรือว่าคล้อยตามหรือว่ามีส่วนร่วมกับเขาแค่ไหนใช่ไหมฮะดังนั้น นักขายจะต้องมีทักษะในการแบบเชื่อมต่อความมีจุดร่วมกับลูกค้าอย่างเช่นเรื่องงานอดิเรกความสนใจอย่างเงี้ยหรือว่าเรื่องของภูมิลำเนาอ่ะเรื่องของสถาบันอย่างเงี้ยก็ต้องคุยไปแล้วก็หาให้เจอว่าคุณกับเขาเหมือนกันแค่ไหนนะครับหรือการชมเชยชื่นชมอย่างเงี้ยการสื่อสารที่เป็นรอยยิ้มแย้มแจ่มใสรวดเร็วทำงานให้มันมืออาชีพอย่างเงี้ยทำงานให้มันรวดเร็วอย่างนี้ก็ได้นะครับลูกค้าก็น่าจะชอบเซลล์ที่ตอบสนองไวแล้วก็ข้อมูลครบถ้วนนะหรือการจดจำรายละเอียดเล็กๆน้อยๆของลูกค้านะครับก็คือเรื่องของอะไรล่ะเครื่องประดับหัวถึงเท้าอะไรเงี้ยช่างสังเกตอย่างเงี้ยมีเสน่ห์นะครับตัวเนี้ยคือการทำให้ลูกค้าเนี่ยซื้อเพราะเราเนี่ยแหละ take care ดีความสัมพันธ์ดีพูดจาดีนะครับอันนี้ก็แต่ละคนเนี่ยน่าจะฝึกกันได้นะครับต่อมาอย่างที่5เนี่ยเขาเรียกว่าหลักการที่ลูกค้ามักจะซื้อตามคนส่วนใหญ่นะหรือว่า social proof นะครับอันเมื่อกี้เนี่ย liking ก็คือให้ชอบเราใช่ปะ social proof ก็คือการมีผลงานอ้างอิงนะครับที่มันเกี่ยวข้องกับสถานการณ์หรือว่าธุรกิจของลูกค้าก็จะดีมากนะครับเช่นรีวิวหรือ testimonial จากลูกค้าที่ผ่านมานะครับเคสที่ประสบความสำเร็จข้อมูลเชิงสถิตินะที่เป็นผลลัพธ์เชิงประสิทธิภาพอย่างเงี้ยที่มันดีขึ้นจริงอย่างเงี้ยก็จะสามารถอ้างอิงให้ลูกค้าเนี่ยเชื่อถือเรามากขึ้นได้นะครับและที่ลูกค้าเราเนี่ยปัจจุบันถ้าเป็นคนที่มีชื่อเสียงหรือว่าเป็นองค์กรยักษ์ใหญ่นะครับแล้วก็เป็นระบบที่ยากเนี่ยเราสามารถใช้ตัวนี้เป็น case study ให้กับลูกค้าคนต่อไปได้นะครับอันนี้ก็คือ social proof หลายคนน่าจะเข้าใจหรือว่าคุ้นเคยกันอยู่แล้วนะครับต่อมาสุดท้ายนะครับก็คือการทำให้มันขาดแคลนนะครับหรือว่าถูกจำกัดหรือว่ามีขอบเขตหรือว่ามีหมดเขตอย่างเงี้ยเขาเรียกว่า scarcity นะครับคือการที่จะโน้มน้าวด้วยการบีบให้ลูกค้าเนี่ยรีบตัดสินใจนะครับคนเรามักจะรีบตัดสินใจเมื่อมันมีเส้นตายมีการหมดเขตทุกอย่างเลยครับการส่งงานการทำข้อสอบหรือว่าการที่จะซื้อโปรโมชั่นอะไรอย่างเงี้ยเราจะแบบรีบตัดสินใจมากนะครับเราก็นำเสนอพร้อมโปรโมชั่นได้นะครับเวลาเราขายเนี่ยเช่นเวลามีจำนวนจำกัดนะครับมีหมดเขตหรือว่าสินค้าเนี่ยอาจจะหมดนะครับหรือว่าความเป็น Exclusive ก็ได้เป็นเอกสิทธิ์อย่างเงี้ยเฉพาะลูกค้า10เจ้า20เจ้า50เจ้าอะไรเท่านั้นอย่างเงี้ยครับแล้วก็จำกัดโควต้าไว้นะครับเช่นเรารับหรือว่าเรารับงานต่อเดือนรับจำกัดแค่20งานต่อเดือนอะไรเงี้ยเพื่อความเนี้ยบอย่างเงี้ยครับมันก็จะทำให้ลูกค้าเนี่ยรู้สึกถูกบีบให้รีบตัดสินใจแล้วก็อยากที่จะ Exclusive หรือว่าอยากที่จะแบบอยู่ในส่วนของการซื้อขายในจุดนั้นนะครับสรุปนะครับก็มี6หลักการนะโน้มน้าวนะครับโน้มน้าวใจโน้มน้าวคนโน้มน้าวผู้อื่นอยากให้เอาไปประยุกต์กับการ ใช้ชีวิตด้วยซ้ำนะครับ การจะโน้มน้าวเพื่อนฝูงโน้มน้าวสามีภรรยา โน้มน้าวลูกๆให้ทำอะไรตามอย่างเงี้ยหรือว่าโน้มน้าวเพื่อนร่วมงานนะครับ หัวหน้าก็ได้นะครับ หัวหน้างานไม่จำเป็นว่าต้องลูกค้าอย่างเดียวนะ มันจะทำให้ ความขัดแย้งหรือว่าการสื่อสารหรือว่าการที่อยากให้เขามีส่วนร่วมเนี่ยมันราบรื่นมากๆครับ ก็ฝากนะครับ อันนี้เป็นหนึ่งในหลักสูตรของ Persuasion and Negotiation นะครับ จะมีวันที่ 9 นะครับ 9 ก็คือวันเสาร์วันเดียวเลยครับ โนโวเทลสุขุมวิท 20 ครับ 9 สิงหาคมนี้นะครับ ยังว่างอยู่สนใจก็ลงทะเบียนหรือทักมาได้ทุกช่องทางครับ ขอบคุณที่ติดตามคุณนี่แหละเซลล์ล้านนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ